ฉุยฉายพราหมณ์ การแสดงฉุยฉายพราหมณ์ เป็นการแสดงตัดตอนมาจากการแสดงเบิกโรงชุด พระคเนศเสียงา บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กล่าวถึงปรสุราม ผู้ที่โปรดปรานของพระอิศวร ทรงให้เข้าเฝ้าได้ทุกเวลา ขณะพระอิศวรและพระอุมาทรงบรรทม ได้สั่งให้พระคเนศซึ่งเป็นพระโอรสเฝ้าประตูไว้ ห้ามมิให้ผู้ใดมารบกวน แต่ปรสุรามจะขึ้นเข้าเฝ้า จึงเกิดการต่อสู้ขึ้น ปรสุรามโกรธจึงขว้างขวานเพชรที่ได้ประทานมาจากพระอิศวร ขว้างไปถูกงาข้างซ้ายของพระคเนศหัก ความทราบถึงพระอุมา จึงได้สาปให้ปรสุรามสิ้นฤทธิ์เป็นท่อนไม้ พระอิศวรทรงเมตตา แนะให้ปรสุรามบูชาถึงพระนารายณ์ เมื่อปรสุรามระลึกถึงพระนารายณ์ พระองค์จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์น้อย มาร่ายรำถวายพระอุมา พระอุมาทอดพระเนตร โปรดเมตตาให้พรนารายณ์แปลง จึงขอกำลังปรสุรามคืน โดยแบ่งให้พระคเนศครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งคืนให้ปรสุราม ผู้แสดงนางสาวณัฐสุดา โพล่า และผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์กัญจนภัทร สุทธิประภา ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ
ช่วย ชาย ช่าง งาม คำ ช่างรำ โยกย้าย สะเอวแสนอ่อนอรชรช่วง กาย วิจิตร ยิ่ง ลายที่คน ประดิษฐ์ สองเนตรคมคำ แสงดำมัน คลับ ชมอยเนตรจับ ช่างสวยสุด พิษ น่าชมเอ่ย น่าชมเจ้าพรามดู ทั่วตัวงามไม่ซ้ำเลยจนนิด ดูผุดดูพอง เหมือนทองทาติ ยิ่งเพ่งยิ่งพิษ ยิ่งคิดชมเอ่ย